สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า Moving เรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ได้รับการถ่ายทอดพลังพิเศษจากครอบครัว ซึ่งพวกเขาต่างก็เป็นสุดยอดฝีมือ ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเกาหลี และหลังที่พวกเขารู้ว่า โลกใบนี้มันกลับไม่ได้มีแค่พวกเขาที่มีพลังพิเศษ จึงทำให้ชีวิตของวัยรุ่นของพวกเขาที่กำลังเป็นอยู่นั้น มันก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลความเดิมเหมือนตอนที่แล้ว หลังที่กเยโดรู้สึกว่าบงซอกกับพีซูก็กำลังถูกใครบางคนแอบสะกดรอยตามอยู่ จึงทำให้เขาตัดสินใจที่ขับรถซิ่งเหยียบมิดไมล์เพื่อจะมุ่งหน้าพาพวกเด็กพวกนี้รีบไปส่งในสถานที่ที่ปลอดภัย เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 16 ซึ่งหลังจากที่กเยโดพยายามใช้พลังและความสามารถที่เขามี เพื่อจะพารถโดยสารคันนี้ ขับพาทุกคนให้ไปถึงที่สถานีตำรวจโดยเร็วที่สุด แต่พอมาถึง เขากลับพบว่าชายลึกลับที่มีพลังเหนือมนุษย์คนนี้ เขากลับหนีหายออกไปจากรถอย่างไร้ร่องรอย และภาพก็ตัดกลับมาที่โรงเรียนมัธยมปลายจองวอน ซึ่งในขณะที่อีมีฮยอน เธอกำลังถามกับครูชเวว่าคุณก็เริ่มเป็นครูที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ปีไหนกัน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นจึงทำให้ครูชเวเขาก็เลยย้อนนึกถึงเรื่องราวในอดีตในปี 2004 ที่สำนักหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ ซึ่งในตอนนั้นเขาก็สวมใส่สูทสีดำสุดเท่เดินเข้ามาขอพบกับทางด้านรองผอ.มิน เพราะก่อนหน้านั้นตัวของเขาก็เคยออกรบและเคยทำงานกับกองกำลังพิเศษของเกาหลีใต้ ก่อนที่ทางด้านครูชเวในตอนนั้นจะพูดบอกกับรองผอ.มินไป ว่าเขาก็อยากเข้าร่วมทีมแบ็คเพื่อช่วยประเทศเกาหลีใต้ที่เขารัก จึงทำให้รองผอ.มิน เขาก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านครูชเวว่าตัวของเขาก็เพิ่งเปิดโครงการลับขึ้นมาใหม่ และฉันก็อยากให้นายคอยติดตามและหาคนเหนือธรรมชาติที่มีแวว และคอยฝึกฝนและพัฒนาให้พวกเขาเตรียมพร้อม เพื่อทำงานรับใช้ชาติในอนาคต แถมทางด้านรองผอ.มิน เขาก็พยายามพูดย้ำกับทางด้านครูชเวอีกว่าทุกครั้งที่นายกำลังเฟ้นหาเด็กรุ่นใหม่ๆ นายก็ต้องพยายามมองนักเรียนพวกนี้แบบเป็นกลาง ห้ามใช้ความรู้สึกมองพวกเขาเป็นอันขาด ก่อนที่ทางด้านครูชเวจะถูกส่งตัวให้ไปเป็นครูที่โรงเรียนมัธยมปลายจองวอน ที่มันก็มีทางด้านโจและฮยอกเป็นครูใหญ่ของที่นี่ ก่อนที่โจและฮยอกจะยื่นแฟ้มลับของพวกนักเรียนที่มีพลังเหนือมนุษย์ ที่พวกเขาก็อยู่ภายใต้โครงการ NTDP ให้กับทางด้านครูชเวไป เพื่อให้ครูชเวนั้นก็รู้ทักษะของพวกเด็กนักเรียนพร้อมกับคอยสังเกตพวกเขาแต่ละคนอย่างใกล้ชิดซึ่งพวกนักเรียนรุ่นลูกในยุคบุกเบิกนั้น นักเรียนคนแรกที่ผ่านมือของครูชเวนั่นก็คือจอห์นคเยโดลูกชายของจอห์นยองซอกที่มีพลังเป็นมนุษย์ไฟฟ้าซึ่งตัวของเขาในตอนนั้นก็คอยสังเกตถึงพลังของคเยโดแบบใกล้ชิดแต่ทางด้านคเยโดในวัยเด็กก็ยังไม่เคยเปิดเผยพลังที่อยู่ในร่างกายของเขาออกมาผ่านทักษะทางด้านกีฬาแต่อย่างใด จึงทำให้โจและฮยอกก็เลยต้องตัดสินใจสั่งให้พวกนักเลงในโรงเรียนนี้พร้อมกับให้พวกเขาเอาถ่านไฟฉายยื่นให้กับทางด้านคเยโดไปก่อนที่สั่งให้พวกขาโจทำการรุมกระทืบคเยโดจนเละคาทีนซึ่งถึงแม้ว่าครูชเวเขาจะไม่เห็นด้วยในสิ่งที่ครูใหญ่โจและฮยอกพูดสั่งแบบนั้นแต่ทว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องยืนทนดูลูกศิษย์ของเขาถูกรุมอัดและพอเขายืนดูจนวินาทีสุดท้ายจนมั่นใจว่าคเยโดเขาก็ยังไม่ยอมปลดปล่อยพลังไฟฟ้าในตัวของเขาออกมาทำร้ายศัตรูจึงทำให้ครูชเวก็เลยทำการตัดเกรดพลังของคเยโดให้อยู่ในระดับ B ซึ่งนั่นมันก็คือไม่ผ่านเกณฑ์ที่ตัวของคเยโดนั้นจะได้ทำงานรับใช้ชาติและหลังที่คเยโดจบจากมัธยมปลายที่นี่แล้วภาพก็ตัดมาที่ปี 2008 ที่มันก็ถึงคิวหัวนักเรียนคนต่อไปอย่างด้านยางเซอึนซึ่งครั้งนี้ทางด้านคูชูเวเขาก็เอ็นดูทางด้านเซอึนเป็นพิเศษเพราะตัวของเธอนั้นก็อ่อนโยนและก็จิตใจดี และหลังที่คูชูเวทำการประเมินทักษะต่างๆของทางด้านเซอึนแล้วซึ่งเธอก็ได้เกรดสูงเพราะเซอึนก็มีสมรรถภาพทางร่างกายอยู่ในระดับสูง และเธอก็มีพลังสายตาเอ็กซเรย์ในการมองทะลุทะลวงอีกด้วย แต่ทว่าเช้าวันต่อมามันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เพราะในขณะที่เซอึนก็กำลังทำการกระโดดสูงทดสอบร่างกายอยู่นั้น จู่ๆเธอก็ล้มหมดสติไปและก็ตายในที่สุดซึ่งนั่นมันเลยทำให้คูชูเวเขาก็ถึงกับช็อกและก็เสียศูนย์เมื่อรู้ว่าก่อนหน้านี้ลูกศิษย์ที่เขารักอย่างด้านเซอึนเธอก็ป่วยเป็นมะเร็งแต่ทว่ายังไงเขาก็ต้องคอยทำหน้าที่ครูเพื่อคอยดูแลนักเรียนทุกคนภายในโรงเรียนแห่งนี้ต่อไป ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ปี 2014 ซึ่งตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาเขาก็ได้เจอพวกนักเรียนที่มีพลังหลากหลายรูปแบบแต่พลังพวกเขาแต่ละคนนั้นมันก็แค่พลังทักษะทั่วไปในระดับพื้นฐานเท่านั้น จนตัวของเขาก็ได้มาเจอกับทางด้านคิมยองทักที่มีพลังดีดนิ้วที่พลังของเขาในตอนนั้นมันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดแต่เท่าที่รู้ทุกครั้งที่ยองทักดีดนิ้วเวลามันก็จะหยุดเดินแถมวันนี้ทางด้านยองทักเขาก็ยังเดินมาขอย้ายโรงเรียนในช่วงม.6 อีกด้วย และหลังจากนั้นทางด้านโจและฮยอกเขาก็พาครูอัตราจ้างคนใหม่ที่ชื่อว่ายุนซองอุกให้เข้ามาเป็นครูผู้ช่วยของครูชเว ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านครูใหญ่เขาก็จะส่งครูยุนให้มาทำการสอดส่องทางด้านครูชเวและคอยรายงานเขาทุกฝีก้าวก่อนที่โจและฮยอกจะพูดบอกครูชเวเป็นการส่วนตัวว่าเขานั้นคอยจับตาดูลูกชายของคิมดูชิกเอาไว้และก็ให้เลิกทำตัวเป็นครูที่ดีของพวกเด็กนักเรียนได้แล้วและภาพก็ตัดมาที่2ปีต่อมาในปี 2016 ซึ่งในปีนี้มันก็เริ่มมีเด็กที่มีพลังพิเศษหลายคนที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้พร้อมกันทั้งทางด้านคิมบงซอก คังฮุนและไหนก็จะยังมีฮีซูอีก จึงทำให้ตัวของเขาก็เลยต้องคอยเฝ้าดูและติดตามพฤติกรรมของเด็กทั้ง3คนนี้อย่างใกล้ชิดก่อนที่ภาพจะตัดไปที่ปัจจุบัน หลังที่ทางด้านจูวอนก็กำลังเดินตามหาต้นตอของคนที่กำลังใช้กล้องวงจรปิดของโรงเรียนนี้ตามส่องดูเขาและพอเขาได้เจอกับอีมิฮยอนและรู้ว่าเธอก็กำลังคุยอยู่กับครูชเว และก่อนที่อีมิฮยอนจะลุกเดินออกไปจากห้องเธอก็ได้ทิ้งมือถือและกดโทรออกเอาไว้เพื่อคอยแอบดักฟัง ก่อนที่พูดบอกกับทางด้านจูวอนไปว่าในห้องนี้มันก็มีกล้องที่แอบซ่อนติดเอาไว้ที่เพดานและในระหว่างที่ครูยุนกำลังยืนส่องดูกล้องวงจรปิดอยู่ภายในห้องครูใหญ่อยู่นั้นจู่ๆทางด้านภารโรงสาวคนหนึ่งเธอก็เดินมาเคาะเรียกที่ด้านหน้าห้องเพื่อจะขอเข้าไปทำความสะอาดที่ด้านในแต่ทว่าทันทีที่ครูยุนเปิดประตูภารโรงสาวคนนี้ เธอกลับทำการฆ่าปิดจ็อบครูยุน และหลังจากที่มีฮยอนเธอออกไปจากห้องพักครูแล้วซึ่งในขณะที่เธอกำลังเดินอยู่นั้นเธอก็ได้ยินเสียงที่ภารโรงคนนี้ก็กำลังพูดบอกใครบางคนว่าพวกเขานั้นรีบเข้ามากำจัดเธอพร้อมกับกำจัดจางจูวอนทิ้งซะจึงทำให้ตัวของอีมีฮยอนนั้นเธอก็เลยตัดสินใจเดินตามเสียงพูดนั้นไปจนไปเจอกับภารโรงชาวเกาหลีเหนือและภาพก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของจูวอนที่กำลังพูดคุยกับครูชเวอยู่ซึ่งเขาก็เลยพูดบอกครูชเวไปว่าคุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่าห้องทำงานของคุณมันก็ได้ถูกซ่อนกล้องเอาไว้ พร้อมกับพูดถามครูชเวอีกว่าคุณเป็นใครกันมันถึงได้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นกับพวกลูกๆกับพวกผมก่อนที่ครูชเวจะย้อนนึกถึงช่วงเวลาตอนที่เขาได้เจอกับจูวอนในครั้งแรกในขณะที่พวกเขากำลังออกตามล่าพวกสายลับของเกาหลีเหนืออยู่และในจังหวะที่ตัวของเขาก็กำลังจะถูกพวกเกาหลีเหนือยิงในจังหวะนั้นเองทางด้านจูวอนเขาก็โผล่มาพร้อมกับทำการรับลูกกระสุนปืนและช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ และการที่ตัวของครูชูเวก็อยากเข้าร่วมทำงานเป็นทีมแบ็ก ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็เห็นจูวอนเป็นฮีโร่และตัวของเขานั้นก็อยากเดินรอยตามฮีโร่เหมือนจูวอนบ้างซึ่งถึงแม้ว่าตัวของเขาจะรู้ตัวดีว่าตัวของเขานั้นก็ไม่ได้มีพลังพิเศษเหนือมนุษย์เหมือนพวกทีมแบ็กคนอื่นๆแต่เขาก็เต็มใจที่ทำหน้าที่นี้ และหลังที่อีมิฮยอนเจอกับเจ๊เกาหลีเหนือคนที่ปลอมตัวมาเป็นภารโรงของโรงเรียนนี้และยิ่งเธอเห็นศพของครูยุนที่นอนตายอยู่ที่ด้านในห้องมันก็ยิ่งทำให้เธอมั่นใจว่าภารโรงเกาหลีเหนือคนนี้เธอก็ไม่ได้มาดีเป็นแน่และตอนที่16ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่17ภาพก็ตัดมาที่บงซอกกับฮีซูซึ่งหลังที่คเยโดขับรถมาจอดที่หน้าโรงพักจนทุกคนนั้นก็ปลอดภัยดีแล้วจึงทำให้ฮีซูกับบงซอกพวกเขาก็เลยชวนกันหนีและรีบมุ่งหน้าเดินทางมาที่ศูนย์กีฬาเพื่อมาทำการซ้อมวิ่งโดยที่พวกเธอก็หารู้ไม่ว่ามันก็กำลังมีใครบางคนที่กำลังตามสะกดรอยตามพวกเธออยู่และในขณะที่ฮีซูเธอก็กำลังซ้อมวิ่งส่วนทางด้านบงซอกเขาก็ออกไปซื้อน้ำในจังหวะเดียวกันนั่นเองทางฝั่งของชายเกาหลีเหนือที่ตามพวกเขามาตั้งแต่ที่อยู่ที่ด้านบนรถเมล์ และทันทีที่เขาโผล่มาเขาก็จับโยนทางด้านฮีซูจนตัวเธอนั้นก็ลอยกระเด็นตกจากชั้นสองและพอชายคนนี้เขารู้ว่าฮีซูเธอก็มีพลังในการฟื้นฟูบาดแผล และทันทีที่บงซอกกลับมาแล้วเห็นว่าประตูมันก็ล็อกและพอเขาใช้พลังหูทิพย์ของแม่จนได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของฮีซูจึงทำให้เขาก็เลยตัดสินใจที่ถอดที่ถ่วงขาออกก่อนที่พยายามเหาะบินทะลุกระจกของศูนย์กีฬาแห่งนี้เพื่อบินไปช่วยสาวที่เขารักก่อนที่ด้านฮีซูนั้นเธอจะร่วงตกลงมากระแทกกับพื้นและพอเขารับเธอได้มันจะทำให้เขาก็รู้สึกดีใจเพราะนี่มันก็เป็นครั้งแรกที่เขาสามารถควบคุมการบินของตัวเองได้และพาฮีซูลงจอดที่พื้นได้อย่างสวยงามและภาพตัดกลับมาที่มีฮยอนหลังที่เธอพยายามจะเปิดโปงทางด้านสายลับเกาหลีเหนือที่แฝงตัวมาในโรงเรียนแห่งนี้จึงทำให้พวกเธอก็เลยบู๊ต่อสู้กันและพอมีฮยอนได้ยินว่าพวกเกาหลีเหนือพวกนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ภารโรงสาวจึงทำให้เธอก็ตัดสินใจที่อัดเจ๊ภารโรงคนนี้และรีบหนีออกไปที่ด้านนอกก่อนที่ชายคนหนึ่งที่อยู่กองบัญชาการองครักษ์ของเกาหลีเหนือเขาก็พูดบอกกับเจ๊ภารโรงไปว่าตัวของเขาก็ทำงานอยู่ในแผนกทักษะพิเศษจึงทำให้เจ๊ภารโรงก็เลยพูดบอกกับชายคนนี้ว่าไม่ว่าใครนั่นไหนที่พยายามค้นหาแฟ้มลับก็ให้ทำการฆ่าพวกมันทิ้งให้หมดส่วนตอนนี้ทางฝั่งพวกเกาหลีเหนือที่เหลือที่รับคำสั่งตรงมาว่าให้เดินทางไปหาเจ๊ภารโรงที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือที่เธอนั้นก็แฝงตัวอยู่โรงเรียนแห่งนี้ และรีบไปหาเอกสารที่มีข้อมูลของพวกที่มีพลังพิเศษรุ่นใหม่ของเกาหลีใต้และจัดการทำลายพวกมันทิ้งซะและพอพวกเขาเดินเข้ามาที่ด้านในห้องพอพวกเกาหลีเหนือพวกนี้เจอทางด้านคูชูเว พวกเขาต่างก็พูดถามเกี่ยวกับข้อมูลของแฟ้มลับของผู้นักเรียนทุกคน และในขณะเดียวกันนั่นเองทางฝั่งของมีฮยอนที่เธอก็กำลังวิ่งมุ่งหน้าไปที่ห้องควบคุมไฟฟ้าเพื่อคิดจะทำการดับไฟเพื่อจะได้ไล่ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นรีบออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้ซะและพอไฟดับลง จึงทำให้คังฮุนที่กำลังเดินออกจากห้องสมุดเขาก็เจอกับพวกเกาหลีเหนือและพอชายคนนี้เขารู้ว่าคังฮุนนี่แหละที่เป็นชายที่มีพลังพิเศษตามที่เขาเห็นในคลิป ซึ่งในจังหวะนั้นเองมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับช่วงเวลาที่แม่ของคังฮุนเธอก็โทรมาตามลูกชายนั้นให้รีบกลับบ้านจึงทำให้เธอก็เลยได้ยินเสียงและรู้ว่าลูกชายของเธอนั้นเขาก็กำลังตกอยู่ในอันตรายแต่มันก็ไม่ได้มีแต่คังฮุนคนเดียวเท่านั้นที่ยังอยู่ในโรงเรียนแต่มันก็ยังมีบังกีซูที่พวกเขาทั้งคู่นั้นต่างก็ถูกหน่วยทักษะพิเศษของเกาหลีเหนืออัดจนเละและภาพก็แต่ไปที่ฝั่งของจูวอนหลังที่หัวหน้าทีมของเกาหลีเหนือสั่งให้ทางด้านลูกน้องร่างยักษ์ของเขาเดินเข้ามาที่ด้านในห้องและหลังที่จูวอนจัดการอัดชายร่างยักษ์คนนี้จนร่วงลงกองนอนกับพื้นแล้วเขาก็รีบพูดบอกครูชเวไปว่าคุณก็รีบไปหานักเรียนที่เหลือและพาพวกเขาออกจากพื้นที่แห่งนี้ซะก่อนที่ลากชายร่างยักษ์คนนี้กระหน่ำอัดกับกำแพงห้องส่วนทางด้านเจ๊พันโลงหลังที่เธอตามทางด้านอีมิฮยอนมาที่ห้องควบคุมไฟฟ้าและทันทีที่ได้จังหวะเหมาะ จึงทำให้อีมิฮยอนเธอก็ไม่รอช้ารีบหยิบปืนขึ้นมาก่อนที่ทำการยิง headshot ใส่เจ๊พันลงที่กลางหน้าผากจนตัวเธอนั้นก็ล้มลงนอนกองกับพื้นและภาพก็ตัดมาที่ครูชูเว หลังที่เขาเห็นว่าลูกศิษย์ของเขาอย่างกีซูก็กำลังถูกอัดจนอ่วมเขาก็เลยรีบวิ่งเข้ามาช่วยและพอเขาเห็นชายเกาหลีเหนือคนนี้ที่กำลังชักปืนออกมาจึงทำให้เขาก็เลยรีบเข้าไปกอดบังกีซูเอาไว้พร้อมกับพูดบอกกับชายเกาหลีเหนือคนนี้ไปว่านักเรียนคนนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องคนที่รู้เรื่องนี้ทุกอย่างมันก็คือฉัน ถ้าหากคิดจะฆ่าก็ฆ่าฉันคนเดียวก็พออย่าทำอะไรลูกศิษย์ของฉันเลย และภาพก็ตัดไปที่จูวอนหลังที่ชายร่างยักษ์ถูกอัดจนเละแต่ดูว่าหลังที่โชว์นี้จบลงมันก็เป็นฝั่งของจูวอนที่ถูกชายเกาหลีเหนือร่างยักษ์คนนี้อัดกลับคืนบ้างจนทำให้หน้าของเขานั้นมันก็ยุบและหมดสติลงล้มลงนอนกองกับพื้นก่อนที่หัวหน้าทีมของเกาหลีเหนือคนนี้จะพูดบอกจูวอนไปว่าฝั่งใต้ของพวกแกมันก็ไม่ได้มียอดมนุษย์แค่เพียงฝ่ายเดียวนะก่อนที่เขาจะพูดบอกจูวอนอีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพราะพวกฝั่งใต้สารเลวอย่างพวกแกที่ชื่อว่าคิมดูชิกซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่พวกเขาพูดคุยกันทั้งหมดนั้นทางด้านอีมิฮยอนเธอก็จะได้ยินเรื่องนี้ทั้งหมดส่วนตอนนี้ทางฝั่งของบงซอกกับฮีซูพอพวกเขาทั้งคู่ช่วยกันทำการบู๊ต่อสู้กับชายที่สะกดรอยตามพวกเขามาแต่เนื่องจากพวกเขาทั้งสองก็ยังไม่เคยฝึกทักษะการต่อสู้จึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของชายเกาหลีเหนือคนนี้แต่อย่างใด ส่วนทางด้านอีมิฮยอน หลังที่เธอได้ยินชื่อของคิมดูชิกชายที่เธอรักอีกครั้ง มันจะทำให้เธอนั้นก็เลยอยากตามหาความจริง เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสามีของเธอ ก่อนที่ตัวเธอนั้นจะค่อยถอดแว่นออกพร้อมกับถือปืน เพื่อจะไปจบเรื่องทุกอย่างนี้ด้วยตัวของเธอเอง และตอนที่ 17 ของ Moving ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ